ที่จังหวัดพิจิตรนะครับก็ส่งผลกระทบต่อจระเข้น้ำจืดจำนวนกว่า 50 ตัว อยู่ในบ่อเพาะเลี้ยงภายในบึงสีไฟแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด ต้องนำสปริงเกอร์จำนวนกว่า 10 ตัว มาติดตั้งรอบบ่อจระเข้พ่นเป็นละอองน้ำให้กับจระเข้ทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์รวมไปถึงลูกจระเข้ด้วยนะครับที่มานอนหลบร้อนบริเวณใต้ร่มไม้ ให้ได้รับละอองน้ำที่พ่นออกมาจากสปริงเกอร์ตลอดช่วงเวลากลางวัน ป้องกันจระเข้อาละวาดทำร้ายกันเองด้วยนะครับ
ความแห้งแล้งนี่ส่งผลกระทบจริงๆนะคะทั้งเกษตรกรชาวสวนผลไม้เนาะตอนนี้ก็มาจระเข้
ที่พิจิตรครับคุณผู้ชมฮะอากาศร้อนจัดนะฮะที่พิจิตรนี่เขาเลี้ยงจระเข้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกลัวว่าจระเข้พอร้อนแล้วจะหงุดหงิดง่ายแล้วมันจะกัดกันเอง
เออ ครับ
นะเขาก็เลยต้องดูแลมันเป็นพิเศษนะฮะช่วงนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 36-38 องศาเซลเซียสนะครับในพื้นที่จังหวัดพิจิตร
ไหนจระเข้
มันนอนแช่อยู่นี่ไง
โอ้โห
นี่ไงจระเข้น้ำจืดกว่า 50 ตัวนะฮะที่เลี้ยงอยู่ในบึงสีไฟ ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของพิจิตรนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเนี่ยเอาสปริงเกอร์มาฉีดน้ำให้กับจระเข้กันหน่อย นะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนเนี่ยแล้วพอร้อนเนี่ยพวกสัตว์มันก็หงุดหงิดง่ายนะถึงแม้ว่าจระเข้จะเป็นสัตว์เลือดเย็นก็ตาม นะแต่ว่าพออากาศมันร้อนเนี่ย พอมันหงุดหงิดแล้วเนี่ยมันอาจจะกระทบกระทั่งไปกัดกันอ่ะแล้วมันก็อาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับก็เลยมีการ
นอนแช่น้ำอ้าปากรับน้ำสปริงเกอร์สบายใจ
เออ
ค่อยดีหน่อยอ่ะ
เขายังชั่วเนอะ เราโหร้อนๆยังหงุดหงิดเลย
นะ ครับของเราเนี่ยพอร้อนเราไม่ออกไปข้างนอกได้ก็อยู่แต่ในห้องแอร์แต่พวกสัตว์เนี่ยมันร้อนมันไม่มีห้องแอร์ให้เข้าไปมุดอยู่นะ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพตามสวนสัตว์ต่างๆมีทั้งไอศครีมแบบน้ำแข็งผลไม้หรือว่าติดสปริงเกอร์เพราะว่าก็ต้องช่วยเหลือให้สัตว์เหล่านี้อยู่ในความร้อนได้เนาะ
ครับ
แต่ผมชอบหน้าร้อนกว่าหน้าหนาวนะ
ครับ
หน้าหนาวนี่มันทรมานมากเลยแต่หน้าร้อนเนี่ยผมจะชอบแบบว่าติดสปริงเกอร์หน้าบ้านนี่แหละแล้วก็ไปนั่งอาบแดด
โอ้โห
คุณเป็นจระเข้หรือไง
อยู่หน้าบ้าน ใช่คล้ายๆกัน
ไปนั่งอาบแดดอ้าปากอยู่นอกบ้าน
แต่ผมไม่เลือดเย็นนะ
เนี่ย
ผมเลือดอุ่นผมเลือดอุ่น
อ่า
อ่า